สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสิบสามท่านผู้ฟังครับวันนี้พบกับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์กันเช่นเคยนะครับสวัสดีครับพีรพัฒน์ครับ
สวัสดีคุณทวีศักดิ์ครับ
ครับ
ศุกร์สิบสามคิดมากไหมฮะ
ไม่ไม่คิดมากครับ <laughs> ครับ
เนี่ยอิทธิพลจากภาพยนตร์จริงๆนะ
ครับ
ทำให้คนไทยหลายคนไปหวั่นวิตกว่าเอ๊ะศุกร์สิบสามนี่ไม่น่าจะดี
ครับ
น่าจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นหรือเปล่าหรืออาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราหรือไม่อย่างไรแต่ก็ข้อดีก็มีอย่างนะคุณทวีศักดิ์
ครับ
ทำให้คนเราเนี่ยมีสติมากขึ้นในการระมัดระวังตัวเอง
อ๋อครับแรมสิบสามค่ำด้วยครับวันนี้ <laughs> ครับ
อ๋อเหรอฮะมาครบชุดเลยนะมา
สิบสามมาครบเลยครับ
อ่าครับอันนี้ก็ดีฮะอย่าประมาทกับตัวเองกันแล้วกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโควิดเนี่ยถ้าผู้ฟังฟังข่าวแล้วก็อย่าไป
ครับ โอ้ครับ
หวั่นวิตกอะไรมากมายขอเพียงแค่ดูแลตัวเองแค่นั้นแหละครับ
ครับกาจะตกเท่านั้นเอง
การจะตกอ่าแค่นั้นเองแล้วท่านจะไม่ติดแค่นี้ไม่ง่ายนะไม่ยาก
ครับ ครับ
อ่ะเอาละครับวันนี้วันศุกร์นะครับ
ธนาคารออมสินครับก็นำนวัตกรรมทางการเงินครบวงจรเลยนะครับก็ร่วมงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่สิบระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบสาม นี้นะครับณเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะครับวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้รวมสามวันด้วยกันนะครับโดยก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮไลท์นะครับได้แก่สินเชื่อเคหะสำหรับการซื้อที่อยู่อาศัยปลูกสร้างต่อเติมซ่อมแซมหรือว่าไถ่ถอนจำนองรีไฟแนนซ์นะครับจากสถาบันการเงินอื่นโดยทำประกันชีวิตเพื่อประกันสินเชื่อจะได้อัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับสามปีนะครับอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้า ต่อปีนะครับพร้อมกันนี้นะครับขอแนะนำนะครับสินเชื่อธุรกิจ จี เอส บี Diverse เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรด้วยนะครับหรือเพื่อไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่นวงเงินกู้สูงสุดนะครับหนึ่งร้อยล้านบาทดอกเบี้ยปีแรกนะครับอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า แล้วก็ยังมีสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup Number One วงเงินกู้สูงสุดนะครับสิบล้านบาทหากทำประกันชีวิตเพื่อที่จะประกันสินเชื่อนะครับใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันมากกว่าร้อยละห้าสิบ ดอกเบี้ยปีแรกนะครับอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ต่อปีนะครับพบกันได้นะครับที่บูธของธนาคารออมสินครับ
เมื่อเร็วๆนี้นะครับนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินพร้อมด้วยนายดำรงชัย เนรมิตตกพงศ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดสถาบันการเงินประชาชนที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งได้รับการจดทะเบียนยกสถานะให้เป็นสถาบันการเงินประชาชนตามพระราชบัญญัติสถาบันการเงินประชาชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคซึ่งเป็นนายทะเบียนนะครับและถือได้ว่าเป็นสถาบันการเงินประชาชนแห่งแรกของธนาคารออมสินและของประเทศไทยที่เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการเงินของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลซึ่งเป็นปัญหาหนึ่งที่ภาครัฐพยายามแก้ไข สร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงบริการทางการเงินให้กับประชาชนด้วยนะครับ
ครับส่วนทั้งสองช่วงของรายการในวันนี้นะครับช่วงแรกเจาะเศรษฐกิจครับวันนี้คุยกันนะครับเรื่องที่รัฐบาลนั้นมีการออกมาตรการด้านการเงินและก็มาตรการด้านภาษีด้วยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจภาคธุรกิจท่องเที่ยวนะครับจะคุยเรื่องนี้กับคุณศากุน ลัมพสาระผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาสถาบันการเงินเฉพาะกิจสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับช่วงแรกของรายการในวันนี้นะครับ ส่วนในช่วงที่สองครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้คุยกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยกันเช่นเคยนะครับวันนี้คุณมงคลจะมาคุยกับเรานะครับเรื่องที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีการกำหนดแนวทางปฏิบัติสำคัญสามประการด้วยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการชำระหนี้เพื่อที่จะสร้างความเป็นธรรมให้แก่ลูกหนี้ก็จะคุยเรื่องนี้กันนะครับกับคุณมงคลลีลาธรรมในช่วงที่สองของรายการครับเป็นทั้งสองช่วงของรายการในวันนี้นะครับ ส่วนผู้โชคดีครับเมื่อวานนี้คือคุณอุดมดวงตระการจากกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ทางรายการจะเตรียมชุดสมุดโน้ตนะครับบรรจุอยู่ในกล่องเหล็กอย่างดีเลยนะครับจากธนาคารออมสินครับหนึ่งรางวัลหนึ่งชุดได้แก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวเลยนะครับที่ตอบคำถามส่งทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามจะมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลก็คือธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup Number One ในงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่สิบ โดยให้วงเงินกู้สูงสุดนะครับสิบล้านบาท ให้วงเงินกู้สูงสุดสิบล้านบาทจำเลขสิบล้านไว้นะครับ หากทำประกันชีวิตเพื่อที่จะประกันสินเชื่อใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันมากกว่าร้อยละห้าสิบดอกเบี้ยปีแรกนะครับอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เท่านั้นนะครับ คำถามครับธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup Number One ในงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่สิบนะครับ ถามว่า ให้วงเงินกู้สูงสุดนะครับกี่บาทนะครับให้วงเงินกู้สูงสุดนะครับกี่บาทหากทำประกันชีวิตเพื่อที่จะประกันสินเชื่อนะครับใช้วงเงินกู้สูงสุดครับกี่บาทครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส ครับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ ทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมานะครับจากผู้ตอบถูกทั้งหมดนะครับเพียงท่านเดียวโดยทางรายการสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ก็จะติดต่อกลับไปนะครับ ส่วนการรับชมหลังกับรายการเพิ่มช่องทางรับชมไว้หลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาดูนะครับและก็รับฟังรับชมหลังกันได้ และที่พิเศษนะครับผู้ชมผู้ฟังรับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราในแต่ละเดือนนะครับก็ได้กดไลค์กดแชร์มากที่สุดแต่รายการมีของขวัญพิเศษส่งมาอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับกับเรื่องของรัฐบาลได้ออกมาตรการด้านการเงินและมาตรการด้านภาษีนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือกับผู้ประกอบการภาคธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดี๋ยวพูดคุยกับคุณศากุน ลัมพสาระนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาสถาบันการเงินเฉพาะกิจสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณศากุลครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแนวคิดสถานการณ์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฮะเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวปัจจุบันนี้ฮะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ต้องต้องขอเรียนว่าตอนนี้เนื่องจากว่าที่ที่เอ่อกระทรวงการคลังออกมาตรการไปล่าสุดนะคะเพราะเราเห็นว่าสถานการณ์บางบางในบาง
ครับ
sector ก็เริ่มจะบรรเทาลง มีการเริ่มเปิดกลับมาประกอบธุรกิจได้บ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นในการที่เราออกมาตรการครั้งล่าสุดนะคะ เป็นการ ขยับปรับปรุงมาตรการที่มีอยู่เพื่อเพื่อให้การช่วยเหลือลูกหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจอะค่ะ
ครับ
เริ่มเริ่มมีมีที่ยังต้องต้องใช้เงินเป็นเพื่อเพื่อสภาพคล่องเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ
ได้ได้ได้เดินต่อไปได้อะค่ะในช่วงนี้อะค่ะ
อ๋อ ครับแสดงว่าปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการขาดสภาพคล่องใช่ไหมฮะ
ก็เรามองว่าตอนนี้ธุรกิจบาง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  sector ค่ะเริ่มกลับมาแล้วก็สภาพคล่องก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ
ครับ ใช่แต่ว่าท่องเที่ยวนี่หนักที่สุดนะฮะโดนก่อนเลยอันดับแรก
ใช่ค่ะก็ก็
แล้วฟื้นหลังเพื่อนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็
<laughs> ครับอันนี้เรามีมาตรการยังไงฮะในการดูแลเขาตรงนี้ฮะ
ค่ะค่ะในส่วนของมาตรการที่เพิ่งที่ปรับปรุงไปนะคะ
อ่าครับ
หลักๆหลักๆก็จะเป็นการเอ่อเราเพิ่มวงเงินสินเชื่อต่อรายให้กับตัวโครงการ soft loan เอ่อท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องของธนาคารออมสินนะคะ
ครับ
จากเดิมที่ไม่เกินยี่สิบล้านบาทต่อรายเป็น
อืม
เป็นไม่เกินร้อยล้านบาทต่อราย
ไม่เกินร้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับอะไรฮะ
อันนี้ก็สำหรับ ใช่ ซึ่งขึ้นอยู่กับศักยภาพแล้วก็การพิจารณาสินเชื่อของของแต่ละธนาคารนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
แต่ว่าก็เรามองว่าเพราะว่าตัวนี้ส่วนใหญ่ว่าธุรกิจที่ ตอนแรกที่ออกมา ยี่สิบ ล้านเนี่ยเรามองว่ามันอาจจะระยะเป็นระยะสั้น แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็
ฮะฮะ
ยังยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ ก็เลยบอกว่ายังมีความจำเป็นในเรื่องสภาพคล่องอยู่ค่ะ
อ่าครับ อืมครับก็เลยยืดหยุ่นให้กลายเป็นหนึ่งร้อยล้านขยับไปนะฮะจะช่วยได้อยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับอ่า
ดอกเบี้ยร้อยละสองต่อปีเป็นเวลาสองปีค่ะ
ต่อปี อืม
แล้วก็เราขยายเวลาการรับคำขอสินเชื่อออกไปถึงสามสิบมิถุนาปีหน้าเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้คือทางทางผู้ประกอบการต้องมาคุยก่อนหรือว่าควรจะ
อ่าอันอันนี้ก็อยากจะแนะนำว่าจริงๆอันนี้เป็นซอฟท์โลนที่ธนาคารออมสินให้กับธนาคารสถาบันการเงินทุกแห่งเลยนะคะ
ยังไงฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าท่านไหนเอ่อเป็นลูกค้าของ
อ่าครับ เป็นลูกค้าอืม
ของธนาคารไหนอยู่แล้วก็รบกวนว่าเข้าไปคุยดูว่าจะต้องดำเนินการยังไงบ้างอะค่ะ
อ๋อไม่ต้องย้ายแบงค์นะฮะ
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องย้ายแบงค์ยกเว้นว่าถ้าเกิดแบงค์เดิมหมดมันจะมันต้องดูด้วยว่ามันมีค่าค่าดำเนินการด้วยอะไรนะอืมครับ
อ๋อก็ลองลองดูอะไรใช่ใช่ค่ะต้องลองไปคุยกับแต่ละแห่งดูค่ะ
ครับทีนี้การจะไปคุยเนี่ยคุณศากุลมันจะต้องเอาอะไรไปประกอบบ้างฮะ
อ๋ออันนี้ก็แต่ละแห่งเข้าใจว่าคงคงรีควายเอกเอกสารไม่เหมือนกันใช่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็อาจจะต้องอ่ามีดูประวัติกันเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าเดิมกับสถาบันการเงินเดิมก็อาจจะลองไปคุยดูว่ายังแบบพอมีรูมที่จะให้สินเชื่อเพิ่มได้ไหมอะไรยังไงค่ะ
เขามีข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ครับ ฮะ อ๋อเขาอาจจะพิจารณาจากผลประวัติผลการดำเนินงานที่ผ่านมาก่อนเจอโค่วิดอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ
ใช ใช่ค่ะแล้วแล้วแล้วเราก็ดูด้วยว่าเอ่อธุรกิจเนี่ย
อ่าฮะ
ไปข้างหน้าเนี่ยค่ะมีมีแนวโน้มจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เราก็ต้องเตรียมแผนดิฮะ
ก็อาจจะต้องลองขออนุญาตว่ารบกวนเข้าไปคุยดูว่าแต่ละแห่งอาจจะจะเรียกเอกสารไม่เหมือนกันนะคะ
ฮะใช่ไหมฮะ อ่าอ่าอ่า ครับคืออย่างน้อยสถาบันการเงินก็น่าจะรู้แหละว่าเอาเงินเนี่ยเงินอนุมัติเงินกู้ไปปุ๊บเนี่ยท่านจะเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างคงไม่ใช่เป็นการไปใช้หนี้อ่ย่างเดียวถูกไหมฮะ
ใช ใช่ใช่ก็คงอาจจะต้องต้องดูว่าไปเป็นค่าจ้างพนักงานเป็น
อ่า
operation อะไรทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับครับครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องของการปล่อยกู้ซอฟท์โลนนะฮะแล้วไงต่อครับคุณศากุนครับ
ค่ะค่ะก็ก็นอกจากตัว soft loan เนี่ยนะคะเราก็มีตัวตัวค้ำประกันสินเชื่อนะคะผ่านบสยบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมอะค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งตัวนี้จริงๆมีอยู่เดิมอยู่แล้วนะคะที่เราให้กับใช้ให้ค้ำประกันกับ ตัว soft loan ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะตัวนี้เราก็ขยายขอบเขตให้
ครับ
ครอบคลุมถึงผู้ประกอบการที่ ที่เข้า soft loan ของธนาคารออมสินเมื่อสักครู่ที่ที่ที่
อ่าครับครับ
เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ได้ด้วยอะค่ะ
ครับ
ตัวนี้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวก็สามารถมามาขอใช้ตัวนี้ได้ด้วยทีนี้ส่วนเงื่อนไขเนี่ยค่ะมันจะเป็นการค้ำประกันในปีที่สามไปแล้ว
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะว่าในสองปีแรกมันเป็นดอกเบี้ยถูกอะนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการค้ำประกันในปีที่สามซึ่งก็จะทำให้แบบการสถาบันการเงินเนี่ยอาจจะ
ฮะอ๋อเข้าใจแล้ว
ช่วยเหลือผู้ผู้ประกอบการได้มากขึ้นปล่อยสินเชื่อได้ยาวขึ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องไปคุยกับทางธนาคารเหมือนกันทีนี้สองสองอย่างนี้มันจะเชื่อมโยงกันยังไงฮะบสยกับทางปกติ
ใช่ค่ะ ก็ จริงๆอันนี้มันเป็นโครงการบสยจะเป็นโครงการปกติที่ที่เรามีอยู่แล้วนะคะใช้กับ
อ๋อมีอยู่แล้วอ๋อ
ใช้ใช้ใช้กับลูกค้าที่ที่ผ่านมาเราจะให้เฉพาะกับลูกค้าที่
ครับ
อยากจะขอซอฟท์โลนผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยแต่อันนี้เราขยายว่าสำหรับกลุ่มที่อยากจะขอซอฟท์โลนผ่านของธนาคารออมสินนะคะ
ครับ
ก็ก็สามารถมาเข้าตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
อืมครับอ่าก็พูดง่ายว่าเป็นการเสริม
ค่ะค่ะ ด้วยเงื่อนไขเดียวกันใช่ใช่
เงื่อนไขเดียวกันเป็นการเสริมถ้าเกิดว่าภายในสามปีนี้ซึ่งดอกเบี้ยมันอาจจะถูกแล้วก็เกิดเศรษฐกิจมันดีขึ้นมาแต่ว่าท่านยังไม่พร้อมอะไรทำนองนี้นะฮะก็คุยกับบสยต่อได้อืม
ใช่ ค่ะ ใช่ถ้าอยากจะได้สินเชื่อที่ยาวขึ้นลองลองลองคุยกับแบงค์ดูว่าถ้ามีตัวค้ำประกันมาเสริมจะได้สินเชื่อที่ระยะเวลายาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อ๋อครับอ่ะนี่เป็นอีกหนึ่งมาตรการทางด้านการเงินนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับยังยังมีอีกไหมครับคุณศากุนครับ
ค่ะอันนี้ก็ยังยังมียังมีอยู่เลยค่ะ
มีอีกนะฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
อ่าใช่ค่ะเอ่อนอกจากนี้ค่ะในตอนแรกที่อันอันอันแรกอาจจะดูแบบเป็นดูเป็นรายใหญ่นิดนึงนะคะแต่เราก็มีตัวซอฟท์โลนที่มันเป็นสำหรับรายเล็กๆเหมือนกันมีเหมือนกันผ่านอันนี้ผ่านธนาคารออมสินโดยตรงนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ
เป็นชื่อว่าออมสินฟื้นฟูท่องเที่ยวไทยอันนี้จะให้สำหรับ กลุ่มที่ปล่อยไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อรายนะคะ
ครับ
สำหรับเป็นธุรกิจท่องเที่ยวและ supply chain ทาง ของท่องเที่ยว
supply chain ด้วยอืม
ได้หมดเลยนะคะอันนี้จะดอกเบี้ย ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีค่ะเป็นเวลาห้า
ครับ
ห้าปีค่ะ
อืม
แล้วก็ปลอดชำระเงินต้นปีแรกด้วยค่ะ
ฮะทีนี้คำว่า supply chain มันครอบคลุมยังไงบ้างฮะ
โอ้ยาวเลยค่ะได้ <laughs> ก็ต้องเอ่อจริงๆก็อะไรที่เกี่ยวเนื่องอะค่ะได้หมดจะเป็น
ขอให้มันเกี่ยวเนื่องแล้วกันอืม
ใช่ของที่ระลึกร้านอาหารได้หมดเลยค่ะท่องเที่ยว
เยอะมากนะฮะ ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ ใช่
ครับ
ได้หมดเลยใช่ค่ะ
แม้กระทั่งผู้ประกอบการ
ค่อนข้างกว้างมาก
อะไรล่ะร่มชายหาด <laughs> นี่ก็เกี่ยวก็ก็น่าจะคุยได้ไปคุยก่อนนะถูกไหมฮะ
ใช่ก็ถือ ได้ได้ลองลองลองเข้าไปคุยลองเข้าไปคุยกับธนาคารออมสินดูนะคะในในส่วนนี้ค่ะ
เพราะถือว่าเกี่ยวพัน อ่าครับอันนี้ วัตถุประสงค์ของ
อันนี้ก็
ยังไงฮะ
ค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือเป็นเรื่องสภาพคล่องเรื่อง
อ๋อ
เรื่องเป็นเงินทุนหมุนเวียนธุรกิจปกติเลยค่ะค่อนข้าง
ครับ ครับ
flexible นะคะแล้วก็ในตัวนี้ก็ ขยายเวลาให้ด้วยเป็นถึงกลางปีหน้าสามสิบมิถุนายนหกสี่เหมือนกัน
อืม อืมยาวเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอีกมาตรการหนึ่งอืมครับ
ค่ะค่ะ ยาวเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเอ๊ะประธานโทษคุณสากุลเอ่อคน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 ที่จะเหมาะสมกับกลุ่มนี้คือผู้ที่ทำธุรกิจ
ก็ยังมีอีก ค่ะค่ะได้ค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นรายย่อยเลยค่ะรายที่ใช่ค่ะอาจจะดูว่าเป็นธุรกิจ
รายย่อยเลยนะฮะอืม
ในพื้นที่ในชุมชนอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่า
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
เพราะว่ารายรายละไม่เกินห้าแสนแสนบาทอะค่ะ
ครับ
มันก็จะไม่น่าจะใช่ธุรกิจเอ่อ
ใหญ่โตอะไรนะฮะอืม
ขนาดใหญ่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะใช่ใช่
ครับอ่าแล้วถ้าเป็นการสมมุติเกิดเขามีเป็นธุรกิจที่เขารวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสหกรณ์เป็นอะไรพวกเนี้ยฮะ
อันนี้ก็ต้องน่าจะอันนี้เราไม่ได้มีจำกัดว่าเป็นนิติบุคคลหรืออะไรนะคะอ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นเพราะฉะนั้นน่าจะแบบลองลองเข้าไปคุยดูว่าน่าจะค่อนข้างใช่
อ๋อ ไปคุยเลยไปคุยเลย ฮะ
ไปคุยคุยรายละเอียดออมสินดีกว่าว่าเขา
ครับ
อ่า require อะไรเอกสารอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อครับ ครับเอาเป็นว่าถ้าไม่เกินห้าแสนบาทไปคุยตรงนี้ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะง่ายกว่าอ่ะครับครับอีกมาตรการหนึ่ง
ใช่ค่ะ ยังเหลืออีกอันหนึ่งมาตรการการเงินยังมีอยู่นะคะ
ดีฮะดี
ค่ะ อันนี้อันนี้จะเป็นผ่านธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะเอส
ครับ
เอ็ม อี Bank นะคะอันนี้จะตรงๆเลยก็คือว่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นเน้นท่องเที่ยวเหมือนกัน
อืม
ค่ะเน้นเน้นท่องเที่ยวเหมือนกันอันนี้ให้ทั้งบุคคลธรรมดานิติบุคคล อันนี้จะอยู่ประมาณรายกลางๆนิดนึงอะค่ะสามล้านบาทต่อราย
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยร้อยละสามเป็นเวลาสองปีค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์สองปีอืม
อันนี้ใช่ค่ะทั้งหมดนี้วงเงินยังเหลือนะคะลองเข้าไปคุยได้เลยใช่ยังมีวงเงินเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องทางการเงินนะครับส่วนเรื่องภาษีแล้วฮะ
ภาษีเดี๋ยวต้องขอเรียนนิดนึงว่าเดี๋ยวขอภาษี ที่เข้าครม.ไปวันเดียวกันเนี่ยอาจจะเป็นเข้าใจว่าเป็นเรื่อง
เอาคร่าวๆคร่าวๆครับครับคร่าวๆคร่าว
คร่าวๆแล้วกันนะคะขออนุญาตเอ่อเป็นเรื่องเป็นเรื่องเอ่อภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิง
ๆอ๋อ
ค่ะอันนี้เป็นการลดลดเพื่อช่วยเหลือผู้เอ่อสายการบินนะคะ
อ๋ออ๋อเข้าใจละอันนั้นอันนั้นเป็นการที่ครมเขามีมีข้อแม้นิดนึงว่าลดให้ได้แต่ว่าท่านอย่าไปเพิ่มค่าโดยสารกับผู้โดยสารนะ
ค่ะอ่าใช่ค่ะ ใช่ ใช่ก็คือเราอยากจะให้เขาไปช่วยในเรื่องการลดค่าโดยสารให้ประชาชนด้วยอะค่ะให้ให้
ฮะเขาจะได้มีเงินสดหมุนเวียน
ให้ประชาชนแบบ สนับสนุนให้เขาไปท่องเที่ยวภายในประเทศมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะเป็นคร่าวๆประมาณนี้
อ่าผมเช็ค ตั๋วเครื่องบินล่าสุดก็ยังเท่าเดิมอยู่นะฮะ <laughs> แต่แต่นั่นคือจองล่วงหน้าไปแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าเอ่อเขาจะมีผลเมื่อไหร่แล้วก็ถ้าจะส่งผลถึงราคาตั๋วเครื่องบินมันจะประมาณช่วงไหนเพราะช่วงนี้มันช่วง
<laughs> อันนี้ ค่ะค่ะ อันนี้
high season ด้วยไง
ใช่ใช่ค่ะคงต้อง
ทางภาคเหนือ
ดูแต่ละต้องเปรียบเทียบดู
อ่าใช่ครับอ่าทีนี้เอาล่ะเอ่อเราเราเขาเรียกอะไรนะสถานการณ์ตอนนี้มันถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาปกติแล้วเราจะไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้ในช่วงปลายปีไหมฮะเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยคุณสากุลฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ ยังเข้าใจเข้าใจว่าช่วงนี้จริงๆต้องเป็นช่วง high season แล้วนะคะแต่ว่าเข้าใจว่าในโรงแรมในหลายใหญ่ๆในเมืองใหญ่ๆก็น่าจะ
ครับ
มียอด booking เข้าไป
อ่าฮะ
ค่อนข้างเยอะอยู่ ค่ะ
น่าจะเยอะอยู่
ในช่วงนี้น่าน่าจะใช่ค่ะ
อืมครับก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้น่าสนใจนะครับอ่ะเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวดูกันต่อทีนี้ว่าเอ่อมาตรการต่างๆที่ออกมามาตรการด้านการเงินทั้งหมดเนี่ยเริ่มได้เลยหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
เอ่อเริ่มได้เลยค่ะอาจจะมีนิดนึงอันที่เป็นของ ธนาคารออมสินอันนี้อาจจะดูเวลามันมีการปรับไอ้ตัวไม่ใช่ค่ะตัวซอฟต์โลนธนาคารออมสินค่ะปรับเป็นร้อยล้านเนี่ยมันอาจจะมีการช่วงที่ธนาคารออมสินต้องไปแจ้ง
ครับห้าแสนบาท อ๋ออ๋อ
ธนาคารที่เข้าร่วมโครงการทุกแห่งค่ะแต่ช่วงนี้ก็จริงๆก็แนะนำว่าถ้าสนใจลองเข้าไปคุยดูก่อนว่าเขาต้องการเอกสารอะไรบ้างต้องใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เพราะแต่ละแห่งแต่ละเคสอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืมครับอ่ะเพราะฉะนั้นนี่เป็นนโยบายที่เราออกมาแต่ว่าถ้าเกิดธนาคารเขาจะมีอะไรที่มากมายกว่านั้นแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์กับทางผู้บริโภคก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะได้ก็ยินดียินดีเราสนับสนุนอยู่แล้วว่าถ้าธนาคารจะช่วยมากกว่านี้ใช่ค่ะ
ยินดีเลย ครับโอ้ตอนนี้แบงค์แบงค์ชาติเข้าไปมีส่วนเยอะไหมครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ ทางแบงก์ชาติเขาก็ออกมาออกเป็นแนวทางให้นะคะว่า
เหรอฮะอ๋อ
ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่สำหรับคนที่อยู่เป็นลูกค้าอยู่แล้วแล้ว
ครับครับ
ต้องมีความต้องการต้องชะลอหนี้อะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะ
ครับ
เออก็ก็มีแนวทางให้ให้แต่ละแบงก์ดำเนินการแต่ว่าให้ดูเป็นรายๆไปนะคะ
เป็นนายไปอืม
ใช่ต้องพิจารณาเป็นเคสไปว่าว่า ช่วยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะเป็นลักษณะนั้น
อ๋อครับก็ต้องขึ้นอยู่กับเคส by เคสด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมฟังดูแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าประวัติการเงินไม่ดีมันคงต้องคุยกัน
ขอขอ ขอให้เข้าไปคุย
<laughs> คุยกัน
ขอให้เข้าไปคุยว่าว่าถ้าถ้าคิดว่าจะมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แนะนำว่าให้เข้าไปคุยกับกับ กับสถาบันการเงินที่ตัวเองเป็นหนี้อยู่ว่าจะทำยังไงก่อนที่มันจะเป็นหนี้เสียไปอะค่ะขอให้เข้าไปคุยก่อนว่าป้องกันยังไงได้อะไรเงี้ยค่ะปรับปรุงปรับโครงสร้างหนี้ยังไงได้หรือว่าจะช่วยแบงก์จะช่วยยังไงได้ค่ะ
ฮะ อ่าอ่าครับ อืมครับ ฮะเอ๊ะอย่างนี้ทางทางรัฐบาลเขาได้ส่งสัญญาณอะไรมาบ้างไหมฮะคุณศากุล
ก็ก็ก็มีเราก็มีได้ได้ออกแถลงข่าวอะไรไปบ้างนะคะว่า
ครับ
ว่าเราได้ขอให้สถาบันการเงินช่วยให้ให้ช่วยดูแลลูกหนี้ของตัวเองด้วยในช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะมีแนวทางของแบงก์ชาติที่ที่แบงก์ชาติน่าจะ
อืม
แถลงไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วว่าใช่ใช่
อ๋อครับ ครับพูดง่ายคือหลักการเนี่ยเหมือนเดิมเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะฮะย้ำแต่ว่าจะใช้อย่างไรช่วงนี้ก็คุยกัน
ใช่ ใช่ค่ะขอขอให้ไปคุยเพื่อไม่ให้มันสถานการณ์แย่ไปกว่านี้อะไรเงี้ยขอให้เข้าไปคุยเป็นรายๆค่ะ
ก็คุยกันอืม ครับแล้ว เหรอฮะมีโอกาสได้เจอกับผู้ประกอบการบ้างไหมครับคุณศากุล
อ๋อในส่วนของของทางเรายังไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ได้เจอฮะอ๋อ
ติดติดต่อโดยตรงก็จะเจอตามการประชุมอื่นๆบ้างแต่ว่าไม่ได้เจอโดยตรงค่ะ
อ่าครับครับอ่ะเอาละครับน่าสนใจวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากคุณศากุลครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับคุณศากุล ลัมพสาระนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาสถาบันการเงินเฉพาะกิจสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ครับ ครับ
ก็หลากหลายใช้ภาษาอังกฤษว่าไงแคมเปญภาษาไทยก็หลากหลายช่องทางหลากหลายรูปแบบ
อ๋อ ครับ
นะครับในการที่จะไป ซอฟท์โลนกับทางนะผมต้องใช้ภาษาอังกฤษขออภัยนะฮะถ้าเกิดต้องใช้ภาษาอังกฤษ
ครับ ใช้อะไรดีครับ
ดอกเบี้ยเงินกู้
ข้อเสนอ
เอ่อเอ่อ
ยังไงครับ
คือถ้าแปลตามตัวมันคือคือดอกเบี้ยต่ำ
ก็ไม่เชื่อ อ๋อดอกเบี้ยต่ำ
อ่าดอกเบี้ยต่ำเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำประมาณนี้นะครับก็ต่ำมาก
สอบ ครับ
สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โหคุณวิศักดิ์เอาสิบสองหารได้อะไร
ครับ มาสิบสองหารต่อปีนี่ครับสามสิบเก้าเก้านี่
ก็ต่อปีไงถ้าเกิดหารเป็นรายเดือนออกมามันเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ต่อปี หารได้สิบสอง ครับ
เขาเขาถึงบอกว่ามีมีความเฉพาะเจาะจงว่า เอ่อให้กู้เพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นกระแสเงินสด
ครับ
ไม่ได้แปลว่าให้ท่านไปปล่อยกู้นะ
อ่าครับ
เพราะถ้าปล่อยกู้มันได้กำไรเยอะไงคุณวิศักดิ์
ครับ
อ่าแต่ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เอาไปหมุนเวียน
ให้ท่านไปใช้ดำเนินกิจการของท่าน
อ่าใช่เพราะฉะนั้นไปคุยนะครับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะรายเล็กรายน้อยเนี่ยที่เกี่ยวพันกันนะครับก็ไปคุยกับทางธนาคารซะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ห้าแสน บาทรายผมรายใหญ่ผมไม่ห่วงหัวรายย่อย
อ๋อรายย่อยก็ไปคุยกับออมสิน
ออมสินใช่ไปคุยกันนะฮะอ่ะด้วยความปรารถนาดีครับ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจคุยกันนะครับเรื่องที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดแนวทางปฏิบัตินะครับสามประการด้วยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการชำระหนี้เพื่อเสริมสร้างความเป็นธรรมให้แก่ลูกหนี้จะคุยเรื่องนี้กับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับในช่วงที่สองของรายการวันนี้ครับ
ครับ
ส่วนกิจกรรมวันนี้ทางรายการจัดเตรียมเป็นชุดสมุดโน้ตครับบรรจุอยู่ในกล่องเหล็กอย่างดีเลยนะครับจากธนาคารออมสินครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวนะครับที่ตอบคำถามส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือตอบผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ คำถามจะมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ ข้อมูลคือธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup Number One ในงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่สิบ โดยให้วงเงินกู้สูงสุดนะครับสิบล้านบาท ให้วงเงินกู้สูงสุดสิบล้านบาทหากทำประกันชีวิตเพื่อที่จะประกันสินเชื่อนะครับใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันมากกว่าร้อยละห้าสิบดอกเบี้ยปีแรกนะครับอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ต่อปีเท่านั้นนะครับ คำถามนะครับ ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี เอส เอ็ม อี Startup Number One ในงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่สิบนะครับในช่วงสามวันนี้นะครับวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะครับไปร่วมงานกันได้เลยนะครับถามว่าให้วงเงินกู้สูงสุดนะครับกี่บาทนะครับหากทำประกันชีวิตเพื่อที่จะประกันสินเชื่อใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันมากกว่าร้อยละห้าสิบดอกเบี้ยปีแรกนะครับเพียงร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ถามว่าให้วงเงินกู้สูงสุดในงานนี้นะครับกี่บาทครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ วันนี้ทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มตัวอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาเพียงท่านเดียวเลยนะครับจากผู้ตอบถูกทั้งหมดนะครับโดยสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปและวันจันทร์จะแจ้งชื่อทราบกันนะครับส่วนการช่วยหลังกับรายการเพิ่มช่องทางรับชมหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาดูนะครับแล้วก็รับฟังรับชมหลังกันได้ และที่พิเศษนะครับ ผู้ชมผู้ฟังรับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราในแต่ละเดือนนะครับก็ได้กดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งมาอีกด้วยนะครับและช่วงนี้เราพักรายการกันสักครู่ครับ
ครับ